เราจำเป็นนะครับที่จะต้องทานโปรตีนให้มากพอนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่มันยังคงอยู่นะครับในร่างกายของเรา มันจะช่วยรักษาระดับการเผาผลาญของเราให้อยู่ในระดับเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะไม่ทำให้เพื่อนๆนั้นเกิดสภาวะโยโย่เอฟเฟกต์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ ร่างกายของเรานะครับ ยิ่งมีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นเท่านั้นครับ โดยทุกๆหนึ่งปอนด์ของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เรานั้นจะเผาผลาญเพิ่มขึ้น สิบสี่ กิโลแคลอรี่ครับ สิ่งที่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับผมในระหว่างตอนที่เราลดน้ำหนักนั้น ถ้าหากว่าเรานะครับไม่สามารถที่ทานโปรตีนที่ร่างกายต้องการได้นะครับ ร่างกายจะดึงเอากล้ามเนื้อของเรานะครับออกมาใช้นะทำให้ร่างกายของเรานั้นสูญเสียกล้ามเนื้อไปในตอนที่เรากำลังลดน้ำหนักด้วยครับ และเมื่อร่างกายของเรานั้นสูญเสียกล้ามเนื้อไปนะครับผม ก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเผาผลาญพลังงานได้น้อยลงนะครับ และการลดน้ำหนักของเราเนี่ยก็จะทำได้ยากมากขึ้นนะครับ และพอเมื่อเพื่อนๆนะครับลดน้ำหนักได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ แล้วต้องการที่จะหยุดมันเนี่ยน้ำหนักมันก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้งครับ ในระหว่างที่เราลดน้ำหนักเราจำเป็นนะครับที่จะต้องทานโปรตีนให้มากพอนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเรายังคงอยู่ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่มันยังคงอยู่นะครับในร่างกายของเรา มันจะช่วยรักษาระดับการเผาผลาญของเราให้อยู่ในระดับเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะไม่ทำให้เพื่อนๆนั้นเกิดสภาวะโยโย่เอฟเฟกต์เดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายอีกคลิปต่อไปนะครับ และโปรตีนที่เราทานเข้าไปนะครับผมมันจะเข้าไปแทนที่ของไขมันในร่างกายของเรานะครับ มันจะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยเมื่อเราลดเสร็จแล้วร่างกายเรานั้นจะกระชับนะครับและไม่หย่อนยาน ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากว่าเราทานโปรตีนไม่เพียงพอตามที่ร่างกายเขาต้องการนะครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยควบคุมความหิวเนี่ยได้ยากมากๆครับผม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทานโปรตีนให้มากพอนะครับผมสำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้นะครับ และถ้าใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ